จะไปที่บริษัทเวลาดีจำกัดนะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปส่งคุณดีกว่านะคะ
คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ไอ้บ้านนอกเนี่ยเป็นใครล่ะ
สู้คุณไม่ได้เลยอะค่ะ
คุณทำแบบเนี้ยกับคนที่รักคุณได้ไง คุณครับ ขอโทษนะครับ ผมขอยืมมือถือหน่อยได้ไหมครับ
จู่ๆมายืมมือถือของคนอื่นได้ไงเนี่ยฮะ
ผมขอยืมแค่ห้านาทีเองนะครับ พอดีว่าผมจะเปิดแผนที่ดูนะครับ
ห้านาทีงั้นเหรอ งั้นฉันคิดห้าร้อยบาท
โห ตั้งห้าร้อยบาท ราคาเท่ากับไก่ทอดหาดใหญ่ที่เป็นข่าวตอนนี้อยู่เลยนะครับ คุณครับ แพงขนาดนั้นน่ะ ผมไม่มีเงินจ่ายหรอกครับ
ถ้าไม่มีเงินอ่ะฉันก็ไม่ให้ยืมหรอก เพราะว่าฉันก็ใช้เงินอ่ะในการเติมเน็ตเหมือนกัน โอ้ยมันนอกจัง มือถือก็ไม่มี
เออคุณครับ ผมขอยืมมือถือหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เออขอโทษด้วยนะครับ ผมขอยืมมือถือหน่อยได้ไหมครับ คือว่าผมเนี่ยมาจากบ้านนอกนะครับ แล้วแบตมือถือของผมก็หมดพอดี ผมก็เลย
แล้วคุณเนี่ยมาทำอะไรแถวนี้ล่ะคะ
ผมนั่งรถมาที่นี่ตั้งแปดชั่วโมงนะครับ ผมตั้งใจมาที่นี่เพื่อเอาเค้กเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนผมนะครับ
อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่คุณจะไปไหนเหรอคะ
คือว่าผมจะไปที่บริษัทเวลาดีจำกัดนะครับ
บริษัทนี้เนี่ยฉันรู้จักอยู่นะคะ ห่างจากที่นี่ประมาณสามกิโลค่ะ ฉันว่าคุณเนี่ยนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ พอดีว่าแฟนผมเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เขามีทำโอทีนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆเดินไปก็ได้ครับ
คือว่าฉันกำลังจะไปบริษัทนั้นพอดีเลยค่ะ คุณติดรถไปกับฉันได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่คุณให้ผมยืมมือถือเนี่ยก็มากพอแล้วนะครับ ผมเกรงใจครับ นี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
คุณคะ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปส่งคุณดีกว่านะคะ คุณเนี่ยจะได้ไม่หลงทางด้วย
ก็ได้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
คุณกับแฟนเนี่ยคบกันมานานหรือยังคะ
อ๋อ ประมาณสามปีแล้วครับ
โห นานเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วคุณมีแผนว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่เหรอคะ
คือผมขอเก็บเงินซื้อบ้านแล้วก็ซื้อรถให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปสู่ขอเขา
อ๋อ คุณคะ ถึงแล้วนะคะ
เหรอครับ ถ้างั้นขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไปดูกันค่ะ
ที่รักครับที่รักที่รัก
นี่คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แล้วอีกอย่างนะ อยู่ข้างนอกเนี่ยห้ามเรียกฉันว่าที่รักเด็ดขาด เข้าใจไหม
ทำไมล่ะครับ อย่าบอกนะครับว่าคุณเขินน่ะที่ผมเรียกคุณว่าที่รัก นี่ครับผมซื้อเค้กมาให้ครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
แนน ไอ้บ้านนอกเนี่ยเป็นใครล่ะ
อ๋อ เป็นเพื่อนของแนนเองอะค่ะ
เพื่อนคุณ คงไม่ได้มาร่วมยินดี ที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งหรอกนะ ดูดีแล้วก็ลงทุนเหลือเกินนะ
อะไรนะครับ เลื่อนตำแหน่งงั้นเหรอ ทำไมคุณไม่พูดเรื่องนี้ให้ผมฟังเลยล่ะ
แล้วแกเป็นใครไม่ทราบ ที่แนนน่ะต้องเล่าทุกเรื่องให้แกฟัง
ผมเป็นแฟนของแนนเขาครับแล้วคุณล่ะครับเป็นใครไม่ทราบ
เป็นแฟนงั้นเหรอ แนนผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะตาต่ำ ชอบผู้ชายบ้านๆกลิ่นตัวแรงแบบเนี้ย
ไม่เอาหนาพง เขาก็แค่เพื่อนจากบนดอยอะค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ เราก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วด้วย คุณดูสิคะ สภาพบ้านนอกเงี้ย สู้คุณไม่ได้เลยอะค่ะ
ก็ว่าอยู่ กลิ่นอะไรตุ่ๆที่แท้ก็ กลิ่นโคลนสาบควายนี่
นี่พร้อม และอีกอย่างนะ เราก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วนี่ นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณอะจำไม่ได้อะ
ไหนคุณบอกผมว่าที่คุณมาทำงานในเมืองเนี่ยเพื่อที่จะหาเงินแล้วก็สร้างอนาคตไปด้วยกันไงล่ะครับ
ก็ใช่ แต่นั่นมันเมื่อก่อนไง
ผมนี่โง่จริงๆ ที่เชื่อใจคนแบบคุณ
เพิ่งรู้ตัวเหรอคะ คนอย่างคุณเนี่ยควายเรียกพี่เลยล่ะค่ะ
ผมทำงานหนัก จนไม่มีเวลานอนเพียงเพราะว่าผมเนี่ยจะหาเงินมาให้คุณใช้ คุณรู้ไหม เงินกินข้าวแค่สามสิบบาทเนี่ย ผมยังไม่กล้าซื้อกินเลย แล้วนี่น่ะเหรอ คือสิ่งที่คุณตอบแทนผมอะ ผมขอถามหน่อยเถอะ คุณทำแบบเนี้ย กับคนที่รักคุณได้ไง
แล้วยังไงล่ะคะ ฉันเนี่ยบังคับให้คุณเอาเงินมาให้ฉันใช้หรือไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ผู้ชายอย่างคุณเนี่ยมันน่าเบื่อ ถ้าฉันไม่เอาอะนะ ก็ไม่มีใครเอาหรอก เป็นเถอะค่ะที่รัก
เดี๋ยวก่อน ที่ผ่านมาเนี่ย คุณหลอกผมมาตลอดเลยใช่ไหม
พี่พร้อมคะ พอดีว่าแนนเนี่ยจะไปทำงานแล้วอะค่ะ แต่ว่าแนนยังไม่มีเงินค่ารถเลยอะค่ะ
อ๋อ นี่ เงินที่พี่เนี่ยไปช่วยผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวข้าวมา ถ้างั้นนายก็เอาไปใช้ก่อนสิ
ขอบคุณมากเลยนะคะ พร้อมเนี่ยใจดีกับแนนที่สุดเลย
พร้อมรักแนนมากเลยนะ แนนเนี่ยก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ เดี๋ยวพร้อมเนี่ยจะรอแนนอยู่ที่บ้านของเรานะ
ค่ะ งั้นแนนไปก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะ
ปล่อย
อย่างที่เขาว่าแล้วนะ เสียเงินเป็นแสนได้จับแขนแป๊บเดียว
นี่คุณยังมีความเป็นผู้ชายอยู่ไหมกับอีกเงินแค่ไม่กี่บาทเนี่ยถ่วงจังเลยนะ
แนนครับ มันน่ะให้เงินคุณเท่าไหร่ล่ะครับ ดูมันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตจังเลยนะครับบอกผมมาเลยเดี๋ยวผมจะคืนให้ มันก็แค่เศษเงินของผมเท่านั้นแหละ
ฉันว่าไม่จำเป็นต้องคืนหรอกนะคะ
ท่านประธาน
คุณลองมองไปข้างหน้าสิอะไรที่เป็นขยะก็ทิ้งมันไปซะ สุขสันต์วันโสดนะคะ ถ้าเขาไม่เห็นค่าก็ไม่ต้องไปเสียเวลากับเขา
นี่คุณรู้จักกับท่านประธานได้ยังไงอะ
เออคือว่า
เขาก็แค่อดีตคนที่คุณเคยรู้จัก คุณไม่ต้องเสียเวลาเนี่ยไปอธิบายให้เขาฟังหรอกนะคะ แนน งานที่ฉันสั่งให้เธอทำเนี่ยเธอจะส่งให้ฉันเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ค่ะ โอ๊ยไม่ใช่ค่ะเย็นนี้เลยค่ะเดี๋ยวแนนเนี่ยไปส่งให้ที่โต๊ะเลยนะคะ
ดีมากตั้งใจทำงานนะแล้วเธอเนี่ยก็รักษาตำแหน่งหัวหน้าไว้ให้นานๆล่ะเพราะว่ามีคนเนี่ยรอนั่งเก้าอี้แทนเธออยู่
ค่ะ
ฉันว่าเราไปกันดีกว่าค่ะ
เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย แล้วเขาสองคนรู้จักกันตอนไหนเนี่ย
ผมว่าดินเนอร์คืนนี้ ยกเลิกนะครับ คุณคบกับผมอ่ะเพราะว่าเงิน ผู้หญิงหน้าเงิน
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณพงษ์ คุณพงษ์
มานี่สิคะ นี่ค่ะเค้กของคุณ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ คุณเนี่ยไม่ต้องไปสนใจผู้หญิงหน้าเงินคนนั้นหรอกนะคะ อนาคตของคุณเนี่ยยังอีกไกลเลย
ครับ ผมก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเสียเวลา แล้วก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ช่วยเหลือผมไว้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะใครๆเนี่ยก็ต่างมีช่วงเวลาที่แย่แล้วก็ชีวิตแย่ๆกันทั้งนั้นแหละค่ะ อ๋อ นี่ค่ะนามบัตรของฉันคุณมีเรื่องอะไรอยากจะปรึกษาฉันเนี่ยโทรหาฉันได้ตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เออคุณครับ ไม่ทราบว่าบริษัทคุณเนี่ย ยังรับพนักงานเพิ่มอีกไหมครับ คือว่าผมเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะพนักงานคนใหม่ คนที่ใช่มักมาถูกเวลาเสมอ